เหล่ากาชาดจังหวัดพังงาจัดกิจกรรมประกวดธิดากาชาดในงานประจำปีและงานกาชาดจังหวัดพังงาประจำปี
ประจำปี 2000 โชว์แล้วก็การประกวด
2553 โดยมีสาวงามเข้าร่วมประกวดจำนวน
ธิดากา
33 คน เมื่อเวลา 19 นาฬิกาวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2553 ที่ผ่านมาเหล่ากาชาดจังหวัดพังงาได้จัดกิจกรรมการประกวดธิดากาชาดประจำปี 2553 ณ เวทีใหญ่งานประจำปีและงานกาชาดจังหวัดพังงา
เลขที่ 1นะครับ
บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดพังงาหลังเก่าอำเภอเมืองจังหวัดพังงา
นางสาวจุฬาลักษณ์อาจวารี
นางดารุณีพาลุสุข นายกเหล่ากาชาดจังหวัดพังงา กล่าวถึงการจัดการประกวดดังกล่าวว่า เพื่อคัดเลือกหาสาวงามที่จะทำหน้าที่ประชาสัมพันธ์กิจกรรมต่างๆ
ต่อไปนะคะก็จะเป็นผู้เข้าประกวดหมายเลข
ของเหล่ากาชาดจังหวัดพังงา
นางสาวสุรัตนาโสภาคชื่อเล่นว่าน้องแนนนะครับ
รวมทั้งเป็นตัวแทนของจังหวัดพังงา ร่วมทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์ต่อสังคม
อายุ 23 ปีเป็น reception นะครับ
แก่องค์กรทั้งภาครัฐและเอกชน ตลอดจนเป็นตัวแทนในการร่วมกิจกรรมงานเทศกาลการท่องเที่ยวของจังหวัดพังงาซึ่งผู้สมัครเข้าประกวดธิดากาชาดต้องมีสัญชาติไทย
คุณพ่อคุณแม่นะคะได้รู้ลูกก็เลยคิดว่าถ้าเกิดว่าเราทำตัวให้เป็นคนดีแล้วก็ไม่สุด จะรักและก็จะประพฤติตัวให้ดีที่สุดค่ะ
กำเนิด หรือมีภูมิลำเนาอยู่ในจังหวัดพังงาหรือมีรายชื่อในสำเนาทะเบียนบ้าน
ขอบคุณนะคะ
ผู้ที่มาประกอบอาชีพ
ถาม สำหรับลิศนะคะลิศก็จะ
และผู้ที่กำลังศึกษาอยู่ในจังหวัดพังงาหรือผู้ที่มีภูมิลำเนาอยู่ในจังหวัดพังงาแต่ไปศึกษาต่อที่อื่น
มองโลกในแง่ดีนะคะคิดบวกแล้วก็ทำในสิ่งที่ดีๆนะคะทำเพื่อสังคมทำเพื่อ
มีอายุตั้งแต่ 17 ปีถึงอายุ 25 ปี
ทุกคนทำเพื่อส่วนรวมค่ะขอบคุณมากค่ะ
โดยรางวัลสำหรับผู้ชนะการประกวด
สำหรับคำว่ากาชาดนะคะ
ตำแหน่งธิดากาชาดจะได้รับเงินรางวัล
10 เซนติเมตรนะครับ
12,000 บาท พร้อมมงกุฎ
มีความสามารถพิเศษในการเล่นดนตรี
รองอันดับ 1 10,000 บาท
สาวงามหมายเลข 33
รองอันดับ 2 8,000 บาท
8,000 บาทนะคะ
ตำแหน่งขวัญใจประชาชน 5,000 บาท
มงกุฎและก็สาย
และตำแหน่งขวัญใจสื่อมวลชน 5,000 บาท และมีการมอบสายสะพายให้แก่
2,000 บาท
สาวงามทุกสาวงามที่ร่วมกิจกรรมของงานกาชาดประจำปีนี้นะครับ
ทุกตำแหน่ง โดยมีสาวงามที่มีคุณสมบัติดังกล่าวสมัครเข้าประกวดจำนวน 33 คน สำหรับผลของการประกวดธิดากาชาดจังหวัดพังงา
หมายเลข 4 ที่ได้
ผู้ที่ได้รับการคัดเลือกให้เป็นธิดากาชาดจังหวัดพังงาได้แก่
ธิดากาชาดประจำปี
นางสาวจุฬารัตน์อาจวารี
2500
รองอันดับ 1 ได้แก่ นางสาวชยาภาประยูรวงศ์ รองอันดับ 2 ได้แก่ นางสาวสุภาพันธ์ยอดขันทอง ส่วนตำแหน่งขวัญใจประชาชนได้แก่นางสาวอ่อนตาบุญนาม
ประจำปีไทยด้วยนะครับ
และตำแหน่งขวัญใจสื่อมวลชนได้แก่นางสาวรัตนาโสภาค
นอกจากนั้นนะครับยังร่วมกิจกรรมของการ
ยิ้มสวย